แม่นค่ะมันบ่ได้ เทื่อหน้าก็สิบ่ได้ให้ผู้เดียวหั้นล่ะตัวนั้น
เขาเฮ็ดได้เบิดห้องมันเฮ็ดบ่ได้ผู้เดียวแท้ นั่นจั่งซี้ว่าจั่งซี้ เขาก็เห็นเขามาส่งเบิดห้องอยู่เดะล่ะ
มันอ่านหนังสือบ่ออกเดะพี่อย่าให้หนูว่าเถาะ อ่านหนังสือก็บ่ออก แต่ว่ามันไคกว่านี้อีกหลายอยู่แต่ว่า
เอ้า
คนนี้ก็เก่งเดะพี่แจ๊คแต่ว่าอ่านหนังสือบ่ออก
เขาไปหาคนที่ที่สิไปนั่งนั่งเอ๋อนั่งท่าให้
ให้อ้ายเขียนให้เดะ
ให้อ้ายบ่แม่นให้อ้ายชี้ว่าเขียนตัวนี้ตัวนี้เลขหนึ่งเลขสองไปจั่งซี้แหม
อืม
ซันนี่ห่าเที่ยก็รำคาญนี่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 ว่าซั้น
อืมบ่ผ่านบ่
ซันนี่เป็นคนที่
บ่มีความ
มีความอดทนอยู่เดะ
<coughs> นักเรียนได้ยินครูไหม
แป้งแล้วข้างในก็บ่อึดดอก อ่านเบิ่งแล้วหลักฐานมันมีแค่
ได้ยิน
ค่ะ
อันปุ๊บแล้วปุ๊บแล้ว
เออ
โอเค นักเรียน ตอนนี้เราเรียนถึงบทที่8เนาะ
มีกี่คนนะที่ทักวันนี้
บทที่ 8 วันนี้สมาชิก2 4 6 6คน
อือเยอะจังเลย
สมาชิก6คน นี่คือเยอะแล้ว เพราะว่าปกติ2คนก็ถือว่าเยอะ <laughs> โอเค บทที่8แล้วนะคะ อันนี้สอนถึงไหนแล้วนี่ป.3 บทที่เท่าไหร่แล้ว
บทที่หนึ่ง
<laughs> ป.2 เราถึงบทที่8แล้วนะคะ การวัดปริมาตรนะ โอเค โอเค เก่งได้ด้วยเนี่ย <laughs>
อ๋ออยากเบิ่งนำเนาะ
นะคะ แบบฝึกหัดที่ 8.1 นะ มันก็คล้ายๆกับเฉลย แบบฝึกหัดซื่อๆแหม บ่ได้สอนอิหยังลึกดอก บางเทื่อก็มีเกมซื่อๆนะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็นะคะ 8.1 นักเรียนดูแบบฝึกหัดที่ 8.1 นะคะ การวัดและเปรียบเทียบปริมาตรนะคะ ของของเหลว ของเหลวก็คือพวกที่เป็นน้ำๆทั้งหลายแหล่ แล้วแต่ว่า โจทย์เขาจะกำหนดอะไรมาให้นะคะ อย่างเช่นนะคะ เขาบอกว่าให้พิจารณาการตวงแล้วก็เติมคำตอบลงไปในช่องว่าง ช่องว่างก็คือจุดๆๆนี่เองนะ นักเรียนก็เติมลงไปนะคะ อย่างเช่น โจทย์ข้อที่1ก็จะเป็นน้ำส้มเนาะ น้ำส้มเนี่ย 1ขวดเนี่ย มันสามารถตวงได้กี่แก้วนักเรียนนับแก้วดู
มันจะเป็นลงเวลาอยู่
ก็เลยว่ามีไป
ได้กี่แก้ว
ตาบ่บอก
ได้4แก้วเนาะ 1กล่องตวงได้4แก้ว ดังนั้นน้ำส้มในกล่องมีปริมาตรคือ
ซันนี่มันไม่อยาก
4แก้ว นักเรียนก็เติมลงไป
ต้องฉีดวัคซีนตัวยาย
ไม่มันไม่เอาไปเซ็นไม่เซ็น ให้พี่เลยไม่ต้องเห็นเลย
แม่อยากแม่อยากให้ฉีดไหม
แม่อยากให้ฉีดเพราะว่าอยู่บ้านน่ะคนไปคนมาเยอะแยะ ถ้ามันตายมันก็ตายทั้งประเทศนั่นแหละ
<laughs> <laughs> ข้อ2นะตวงไวน์ได้กี่ขวดลูก3ขวดนักเรียนก็เขียน3ลงไป <laughs> ก็ให้สิทธิเด็กน้อยนั่นล่ะเพิ่นบ่อยากฉีดก็แล้วแต่เพิ่น <laughs> อย่าสิไปขืนใจ <laughs> ข่มโคขืนให้กลืนหญ้าแท้
ถ้าเราจะตายก็ตาย
<laughs> เว้าคือจั่งพ่อใหญ่เขื่อนอีกแล้ว
ไม่ฉีดวัคซีนบ่ตายดอกนางเอ้ย
<laughs>
จ้ะนี่ก็จะ
เป็นพนักงานของมันมาไปฝากบอก
ต้าทำรูปไหนมาให้พี่เที่ยวหมดนะพี่ไม่
ลงไปให้หมดแล้ว
ได้ 40 ฝาดังนั้นตอบ 40ฝา
เอาก็ดีแท้ จริงแหละ
รูปแบ็คกราวด์ปะ
ใช่
ใช่
เอาก็ลบเรื่องเถอะ
ต้องขอเว็บมา
ขอบคุณค่ะ รับเป็ดต้องมาแล้ว
ที่เอานะ
<laughs> นักเรียน <laughs> เขียนคำตอบตามที่ครูเขียนเลยนะ
ยังไม่ ก่อนวันที่1แต่ว่าพี่ว่าจะเอาอาทิตย์ หน้า ถ้าทำ
ค่ะ ตอนนี้ข้อ4ข้อ4 ตอบ40ลูก
PowerPoint พี่ก็จะเอาเลย
ข้อ4ตอบ40นะ
เร็วก็เร็ว
เปล่าเอาเลยนะพอไม่เหมือนกันหลาย
สวัสดีคุณเราก่อนเกิด
เสร็จหรือยังลูก เสร็จหรือยัง ข้อ1ตอบ4ข้อ2ตอบ3ข้อ3ตอบ2ข้อ4ตอบ40นักเรียนก็เขียนไป เพราะว่ามันมีรูปให้นักเรียนดู ในรูปมีจำนวนเท่าไหร่นักเรียนก็ตอบเท่านั้น เขาตวงให้นักเรียนแล้วนะ โอเค สิบอกยังหลายเมื่อย
ทำไมเจ้าต้องใช้กระดาษเขียว
เฉลย
เขียวเขียว
มีเขียวอยากจะเป็น
เขียวเหนียวซะ เอา แมงเอ้ย สวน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 
นะ ต่อไป หน้าต่อไป หน้า65ลูก65
ด้านที่สอง มันคือที่มันจะฟ้อง
หน้า65
ด้านที่สองเขียวสอง
ข้อ 2 คือพิจารณาการตวงของเหลวนะนักเรียน
เรือจังสี่ไปก็แล้ว ไปเป็นหยัง ต้องสอบคือต้องสอบ
พิจารณาการตวงของของเหลวโดยใช้แก้วที่มีรูปร่างขนาดเดียวกันนะ
อ๋อ
ข้อ1ดูนักเรียน ข้อ1ก็คือตวงสับปะรด
แอร์อยู่
นะ ตวงสับปะรดได้กี่แก้วลูก ดูจำนวนแก้ว
อ่าเธอไปแอร์
ดูรูปภาพแก้ว
มาเด้อล่ำให้เด็กนั่นดู
เขาเป็นอหย่าง เอาไปทำบ่นี่
8แก้วก็ตอบ8ลงไป
ฮะ เอาสิมาจังไหน อยู่ไสเดี๋ยวนี้ โทรบอกเลาแล้วบ่
ต่อไปข้อ2นะตวงน้ำมะเขือเทศได้4แก้วใช่ไหมในรูปมี4แก้วนักเรียนก็ตอบ4แก้วลงไป ตอบ4แก้วลงไป
เป็นหยังบ่ว่า
จากอีกละจ้ะ แต่ว่าออกจากบ้านนั่นไกลๆก็พอรู้จ้ะ
อ้ายสิมาส่ง
แม่โทรบอกแม่แล้วแม่กำลังมา
พอดาวน์คันใหม่ได้แล้ว
ผ่อนเบิด3-4 พันแหละ
เออ
ส่วน ที่สอง
ต่อไปน้ำส้มมีทั้งหมดเนี่ยกี่แก้วนักเรียนในรูป <coughs> ในรูปมี15แก้วนักเรียนก็ตอบ15แก้วลงไปนะ ตอบ15แก้วลงไป ข้อ1ตอบ8ข้อ2ตอบ4ข้อ3ตอบ15นะ นักเรียนก็เติมลงไป ทีนี้หน้า66 67เป็นการบ้านเดี๋ยวครูแปะลงไปในไลน์กลุ่มให้ 66หน้า66 67การบ้าน นักเรียนครูเติมลงไปในกลุ่มเราแล้วเด้อ นักเรียนก็ไปดู นะ
แล้ววาดรูปไหนสวย
ทีนี้ เปิดไปหน้า68ค่ะหน้า68นะ การวัดปริมาตรเป็นลิตรทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบการวัดปริมาตร เป็นลิตรนะคะ เปรียบเทียบใส่1ลิตรนั่นเอง ว่าได้ปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่นะคะ
เพราะกาแฟถูกแล้ว
แล้วก็จะสั่นถั่ว
สั่นมากตอนนี้ แห้ง แห้งนะคะ
นะคะ นักเรียนก็ดู มันมี ถั่วเขียวนะในตะกร้าเนี่ยมีถั่วเขียวเยอะแยะมากมายเลยทีนี้เราอยากรู้ว่าถั่วเขียวนี่
เดี๋ยวไปทำกลุ่ม
ได้ทั้งหมดกี่ลิตรนะคะ
ไม่ใช่แบบ ไป
นักเรียนก็ดู
เราไปนานๆท่านจะรวย
หนึ่งแก้วนะหนึ่งแก้วมีค่าเป็น 1 ลิตรนะหนึ่งแก้ว
มันไปเอา AC AC ที่บ้านได้ใส่พัดโฟมใช่ไหม
มีค่าเป็น 1ลิตร นะ
ปากกาแม้แต่เป็นเอพอ เห็นบอกเห็นบอกอยู่ว่าพับ พับแล้วก็เลย พับตรงกับกัน
หนึ่งแก้วมีค่าเป็น 1ลิตร
แล้ว
นะ
ยังไม่จบ
นักเรียนก็นับดูมันมีกี่แก้วเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ลิตร15แก้วเนาะ
กระดาษมันอยู่ไม่หมด
ได้15ลิตรเพราะแก้วหนึ่งมีค่าเป็น1ลิตรนักเรียนก็เติมลงไป15ลิตร นักเรียนก็เติมลงไปข้อ1ตอบ15ลิตรนะคะ ข้อ1หน้า68นะข้อ1หน้า68นักเรียนก็เติมลงไป เพราะว่า1ลิตรนะคะ1ลิตรก็มีค่าเป็น1แก้วดังนั้นนะคะ ในถาดได้ถั่วเขียวทั้งหมดกี่แก้วนะคะก็แปลว่าได้จำนวนลิตรเท่านั้นอันนี้ได้15แก้วก็คือ15ลิตร นะ โอเคนะนักเรียนทันไหม
ลูกถ้าลูกไม่อยู่ก็ลูกคู่อ่อน
เสร็จไหมลูก เสร็จหรือยัง
แล้ว
เสร็จแล้วค่ะพูดค่ะได้ค่ะไม่บอกว่ามวนเลย
เสร็จแล้วค่ะ
<laughs> คู่สาวหัวม้วนนำเด้ ต่อไปข้อ2นะข้อ2ก็คือน้ำส
ยังชื่อ้พ่อข้าวหอมนะ
ม น้ำส้ม
แต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่าง
ค่ะน้ำส้มเป็นเหยือกนะคะเป็นเหยือกนะดูซิ แล้วก็แบ่งใส่เหยือก 1 เหยือกเป็น1ลิตรนะนักเรียนนักเรียนก็นับดูซิได้กี่เหยือก2
เลือกลูกลูกแบบนี้ เรียนยากมาก
3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 1 2 3ไม่3 4 5 6 7 8 8 8แก้ว8แก้วก็จะได้8ลิตรนะนักเรียน นักเรียนก็เติมเลข8ลงไปนะ
แม่มาดูสวยมากอันไหน
นักเรียนก็เติมลงไป
เรื่องผสมหัว เออเอาขยายอีก เล็กน้อยไงตัวเล็กน้ำหวานหน่อย
ต่อไปข้อ3นะข้อ3ก็คือน้ำมัน นักเรียนดูน้ำมันน้ำมันมันถังใหญ่เนาะมันมีหลายลิตรแหละในถังเดียวเราก็แบ่งใส่ ถังสำรองเล็กๆ1ถังเขากำหนดให้เป็น1ลิตรนักเรียนมันมีทั้งหมดกี่ถังลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9ทั้งหมดถังสำรอง9ถังก็คือ9ลิตรนะนักเรียนก็เติมเลข9ลงไปเขียนเลข9สวยๆ เขียนเลข9 สวยๆ
เขาเรื่องแชร์ไม่ติดฉัน
เลข9สวยๆสอนเขียนเลข 9 ไปลูก
มันไม่ใช่ต้นฉบับไหมยาย มันเลยแต่ เราเขาเสียค่าสมัคร อันที่ผมเห็นเราไม่ ไม่สวย
เสร็จหรือยัง
ออกมา
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะโอเคคนอื่นเสร็จหรือยัง ค่ะค่ะ โอเค ไปดูหน้า 69ค่ะหน้า69ค่ะ หน้า69คือ พิจารณาการตวงด้วยลิตรแล้วเติมคำตอบ เนาะ
อันนี้สวยแล้ว
ข้อ1นะ น้ำสลัด น้ำสลัดเขาบอกว่าตวงน้ำสลัดได้5ลิตร ดังนั้น เขาบอกว่า5ลิตรแล้วนะเขาเฉลยมาแล้วดังนั้นน้ำสลัดในขวดมีปริมาตร5ลิตรนักเรียนก็เติมเลข5ลงไป เพราะเขาบอกแล้วว่าได้5ลิตรนักเรียนก็แค่เติมเลข5ลงไปเพราะว่าเขาเฉลยมาแล้วนะ เขาเฉลยมาแล้วเขาบอกคำตอบมาแล้วเราก็แค่เติมคำตอบลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการสรุปนั่นเองนะ ต่อไปข้อ2เนี่ย
ก็มีสีสันขึ้นมา
น้ำพันช์น้ำพันช์นะคะน้ำพันช์ก็คือ น้ำหวานชนิดหนึ่งนะคะน้ำหวานชนิดหนึ่ง
ว่าเดี๋ยวจะ
<laughs> ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ บางเบานะคะ ทั้งหมดทั้งถังเนี่ยสีแดงๆทั้งถังเนี่ย
โทรศัพท์ก็
เขาบอกว่าได้10ลิตรนักเรียนก็เติมเลข10ลงไป
เอาไม่รับ
ก็เติมเลข 10ลงไป
ถ้าโทรไม่ติดที่งานตลาดเนาะพี่ก็จะไปตลาดที่กระถาง แต่ว่าไม่ติดจริงๆติดต่อไม่ได้จริงๆขึ้น มัน ลูกหลานเฮลอยเฮรักความสมองทดสอบ
อันนี้
ของผู้ใด
ต่อไปข้อ3นะตวงเมล็ดข้าวโพด
ก็หลายที่ทาน
ตวงเมล็ดข้าวโพดเล็กๆเนี่ยเห็นไหม
ที่แม่ก่อนเรา
สิมันผู้เดช
ได้ทั้งหมดเขาบอกว่าได้ทั้งหมด12ลิตรนะได้ทั้งหมด12ลิตรนักเรียนก็เติมเลข12ลงไปเพราะเขาบอกว่า
ยาก
ได้12ลิตรแล้วนั่นเองนะคะ
เอาจังได
แล้วก็เติมเลข12 ลงไป
เนี่ยไม่ใส่ทั้งหมด
ที่เป็นข้อ3ที่เป็นข้าวโพดนะ
ว่าบ่รู้ว่าน่าสิอยู่ของคุณน่าสิอยู่นำยายเด้อ
มีพี่มีน้องบ่ ไม่หรอกบัวกับอ้วน
บวช
เขาก็ติดเป็น
ผู้ละอีกได้ดอก
เรียนเบื่อ เรื่องอันก็อันถ้าคนแข่งขันในพี่แจก บ้านไม่เหมือนอะไรวะผู้ซี ผู้สิไปนะก็อีกผู้นึงแบบกัน หวังเรื่องตัวผู้แบบกัน เดี๋ยวชื่อมันท่านผู้สอนสีเหลือง
นี่ส่วนไม่ใช่ไม่รู้
ต่อไป ข้อ4นะคะ เป็นกาแฟ ข้อ4เป็นเมล็ดกาแฟเขาให้มาเป็นทั้งกระสอบเลย
บอกว่าโทรไป
นะ ทั้งกระสอบเนี่ยมันได้ 18 ลิตรนะเขาบอกมา
ที่เหลือที่เราตาม
ดังนั้นเราก็ตอบ 18 เลย
หลายลูกเลย
นะคะ ตอบ 18 ไปเลย
ว่าอยู่นั่นน่ะ
นะ
เอาไปให้นะ เอาไปให้ก็เราก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวสิโทรไปบอก
แบบนี้ นักเรียนก็เติมลงไป
บ่โทรมาสักที
เอากระดาษธรรมดาก็ได้แล้วมาผูกว่ามันต้องจะสอบเป็นแบบนี้
ไม่คนก็ อยู่ระเบียบห้อง
อืม อืม เพราะว่าเมื่อคุณจันอะไม่ได้ของคุณก็ของอะไรมาสังเกตหรอ
ค่ะ เสร็จหรือยัง
คุณเปิด เห็น
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะนักเรียนไปดูหน้า นักเรียนไปดูหน้า70
คุณไปขอ
หน้า70มาค่ะ70พูดค่ะ บอกอีหยังก็ตามลงขามันสิดูสอบลงทันที
ได้ยัง ไม่ได้
แบบฝึกหัดที่ 8.4 นะคะ การคาดคะเนปริมาตรเป็นลิตรนะคะ เป็นปริมาตรเป็นลิตร การคาดคะเน คำว่าคาดคะเน
ถ้ายังส่งเฉลยมาหกเลย
คำว่าคาดคะเน
ใน
คำว่าคาดคะเนแปลว่า
วันนี้เราต่างคือ
คาดเดา นะคะ คาดเดา
ชุดหนึ่งของที่สี่บอก
หรือกะเอาเด้อกะเอา
ใน
คาดเอา
บอกเป็น เกี่ยวกับ ไม่ว่า
กะเกณฑ์ทางสายตาโดยที่เราไม่ต้อง
ข้อสอบคือของมันบอกมันสลับ
กะเกณฑ์ทางสายตา
เขาเลยชุดเก่าแล้ว ชุดเก่าคือเขาเอง
โดยที่เราไม่ต้อง วัดนะคะ โดยที่เราไม่ต้องวัด
ก็อีกที
ให้เราปริมาณเอาจากสายตาเลยนะคะ เขาเรียกการคาดคะเนนะคะ ทีนี้เขาให้เราเปรียบเทียบกับ 1 ลิตรนะคะ 1 ลิตรคือจำนวนเท่าไหร่ นักเรียนเคยเห็นน้ำมันพืชไหม 1 ขวด นักเรียนเห็นน้ำมันพืช 1 ขวดไหม น้ำมันพืช 1 ขวด น้ำมันพืช 1 ขวดคือมีค่าเป็น 1 ลิตรนะคะ นักเรียนก็เปรียบเทียบกับ น้ำมันพืช 1 ขวดแล้วกันเนาะ นักเรียนดูข้อ1 เขาบอกว่าน้ำชา 1 ถ้วย น้ำชา 1 ถ้วย มันจะมากกว่า 1 ลิตรหรือน้อยกว่า 1 ลิตร นักเรียนคิดว่า มากกว่า 1 ลิตรหรือน้อยกว่า 1 ลิตร น้ำชา 1 ถ้วย นักเรียนดูรูปภาพถ้วยชามันใหญ่หรือเล็กกว่าน้ำมันพืช
เขียนชื่อเลย
มันน้อยกว่า นักเรียนก็ขีดถูกตรงน้อยกว่า เห็นไหม นักเรียนขีดถูกตรงช่องน้อยกว่า 1 ลิตร
ปิ่นโตไปจะงาน
นะ
โอ้ค่ะสองค่ะสามคน
นะ ต่อไปข้อ2น้ำมันพืช1ปิ๊บ นักเรียนน้ำมันพืช1ปิ๊บ มันน่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำมันพืช1 ขวด
จ้าบ๊ายบายสุขสิตัวมือสิตัว
มากกว่านักเรียนก็ขีดถูกตรงมากกว่าค่ะ นะ
ที่แพงบ้าน
แบบนี้นะคะ
บ้านไม่น่าจะคงคนแข็งเขาซอยใดค่ะเขาเคยไปอยู่แต่ว่าจำบ่ได้
ซอยข้างโรงเรียนซอยที่หนึ่งนับหนึ่งนับสองซอยที่สามซอยสี่แยกร้านค้า
แล้วก็คงบ้านมันจะอยู่ฝั่งนี้เนาะเพราะเคยไปอยู่ฝั่งจำซอยเป็นซอยไหน
แม่น บ้านลาสุเมียนเดี๋ยวนี้เขาเสียนเมียนแนวขายลูกชิ้นยามมื้อแลงนั่นล่ะ
อืมหน้าบ้าน
โต๊ะอิหยังอยู่หน้าบ้านคือที่ร้านค้า
ต่อไปข้อ3ข้าวสาร1กระสอบ นักเรียนคิดว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำมัน1ลิตร
ไปกันเด้อ
น้ำมัน1ขวด
ไปได้ด้วยจ้ะ
บัดนี้อันบ้านแบบ หลายจะผ่านกัน ที่ตรงไปนำถนนเลยมันทางโค้งไปตรงไป
ซอยนั่นแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ซอยที่นั่นค่ะ
มากกว่า
แม่น
ตรงไป
ข้าว1กระสอบมากกว่า
เรือนมันสิอยู่เรือนมันสิอยู่
นักเรียนก็ขีดถูกตรงมากกว่า
ตรงข้ามกับเสาโทรศัพท์ นำเสาโทรศัพท์ตรงนี้ไปเลย
ยังซื้อย้ายซื้อหยังค่ะ
นะ ต่อไปข้อ4น้ำอัดลม1กระป๋อง
ยาย พ่อใหญ่เล็กยายสัน
น้ำอัดลม1กระป๋องน่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำมัน1ลิตร
ไปสิพ่อเจ้าบ่ได้ค่ะ
ค่ะ น้อยกว่านักเรียนก็ขีดถูกตรงน้อยกว่า
ห่วย
นะคะ
ให้ไปนำบ่
โอเค
บ่ไปเขาเดียวจ้า
เดี๋ยวพี่ไปเพราะว่าคนเลิกกันนี่เด้อ เพราะว่า สิสั่งกินอันนี้ไป ที่ไหนสิเปลี่ยนผมสิมาเปลี่ยนผมไปนะ
แม่ครัวหัวเห็ด ปริมาตร โอเค ทีนี้ เสร็จหรือยังหน้านี้ เสร็จแล้วใช่ไหม บทที่8 บทที่8เดี๋ยวครูสอนเสร็จครูจะแปะไฟล์ลงไปในกลุ่มเด้อ กลุ่มป.2 นักเรียนก็ไปดูย้อนหลังได้ โอเค นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านหน้า 6 66 67 นะ การบ้านหน้า 66 67 เด้อ อย่าลืม ทำการบ้าน สำหรับวันนี้ เสร็จแล้วพอแค่นี้ <laughs> วันนี้ครูติดธุระนะคะ โอเค พอแค่นี้สำหรับคณิตศาสตร์ ต่อไปวิชาวิทยาศาสตร์การคำนวณ นักเรียนเอาขึ้นมา นักเรียนจะเข้าห้องน้ำดื่มน้ำก่อนไหม?